ปืนพกเป็นอาวุธที่ใช้ป้องกันตัวและทรัพย์สิน และนี่คือ สิบ อันดับปืนพกที่เล็กที่สุด ซึ่งได้รับความนิยม และเป็นที่รู้จักในวงการคนชอบปืน หนึ่ง เค อี แอล ที พี สามสิบสอง ขนาดเล็ก และเบามากใช้กระสุนขนาด สามสิบสอง เอ ซี พี และเป็นที่รู้จักว่าเป็นหนึ่งในปืนพกที่เล็ก และเบาที่สุด สอง Ruger ซี พี สอง ขนาดเล็ก และพกพาสะดวกใช้กระสุนขนาด สามร้อยแปดสิบ เอ ซี พี เหมาะสำหรับการพกซ่อน สาม ซี แคม พี ดับเบิลยู เอส สามสิบสอง ปืนพกที่มีขนาดเล็กมาก ใช้กระสุน สามสิบสอง เอ ซี พี ออกแบบมาให้พกพาสบายและซ่อนง่าย สี่ Beretta Pico มีขนาดเล็ก และบางมาก ใช้กระสุน สามร้อยแปดสิบ เอ ซี พี โดดเด่นในเรื่องการพกพาที่สะดวก ห้า Smith Wesson Bodyguard สามร้อยแปดสิบ ขนาดกระทัดรัด ใช้กระสุน สามร้อยแปดสิบ เอ ซี พี และมาพร้อมเลเซอร์สำหรับเล็งเป้า หก Taurus Spectrum ขนาดเล็กใช้กระสุน สามร้อยแปดสิบ เอ ซี พี ออกแบบมาให้จับถนัดมือและลดการสะท้อนกลับ เจ็ด North American Arms ยี่สิบสอง แอล อาร์ ปืนพกขนาดจิ๋วใช้กระสุน ยี่สิบสอง แอล อาร์ ขนาดเล็กจนสามารถพกในกระเป๋าเสื้อได้ แปด กลอก สี่สิบสอง ปืนพกขนาดเล็กที่สุดในตระกูลกลอกใช้กระสุน สามร้อยแปดสิบ เอ ซี พี และยังคงรักษาคุณภาพและความน่าเชื่อถือ เก้า ซิก แอล อาร์ พี สองสามแปด ขนาดเล็กและกระทัดรัดใช้กระสุน สามร้อยแปดสิบ เอ ซี พี มีดีไซน์คล้าย หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ทำให้ดูสวยงาม และมีคุณภาพ สิบ คา พี สามแปดศูนย์ ขนาดเล็ก และบางใช้กระสุน สามร้อยแปดสิบ เอ ซี พี เหมาะสำหรับการพกซ่อน และมีความน่าเชื่อถือสูง ปืนพกเหล่านี้ได้รับการออกแบบ ให้มีขนาดเล็ก และมักจะนิยมใช้สำหรับการป้องกันตัวหรือการพกพาในชีวิตประจำวัน
ถ้าคุณชอบคลิปความรู้ดีๆ แบบนี้รบกวนกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ